โอเคครับ พี่อธิบายได้เลยครับ <chuckles>
ครับ ก็คือ เราเราเรามีเทศกาลที่จะจะจัดงานก็มีวันเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
เจ้าเจ้าแม่กวนอิมเขามีมีสี่สี่ฤดูกาล
อืม
มันมีอ่ะเดือนเดือนเดือนสอง
ครับ
วันที่สิบเก้าจีน
ครับ
แล้วก็เดือนหกสิบเก้าจีน
ครับ
เดือนเก้าสิบเก้าเดือนสิบเอ็ดสิบเก้า
ครับ ครับ
มันจะเป็นเอ่อเกิดเกิดแล้วก็อะไรนิพพานอะไรหลายๆอย่างที่เขาอะไรนะสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ แล้วก็เรื่องของเทพเจ้าหรือว่าคนที่มาที่ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ย มีเทพเจ้าองค์ไหนที่ อ่า
ก็ต้องอยู่ก็ต้องอยู่ที่ว่า
แนะนำ ครับ
บางบางคนน่ะเขาเกิดเขาเป็นเรียนหนังสือเงี้ย
ครับ
เขาจะมาไหว้ขงจื้อ
อ๋อ มีขงจื๊อด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเดินเข้าไปก็ได้ครับ
อ่ามีขงจื้อขงจื้อนี่ เจ้าแห่ง
สติปัญญาใช่ไหมครับ
อ่าสติปัญญาเอ่ยการศึกษาหนังสือหนังสือเป็นอาจารย์สอนสอนในลูกศิษย์เยอะแยะ
ครับ ครับ
อ่าจีน
ครับ อ๋อ ในนี้ก็จะมีเทพเจ้าเยอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันไหมฮะ
จะมี จะมีหว่าทอ
ครับ เดี๋ยวพี่เดินนำได้เลยครับเดี๋ยว
มีหว่าทอมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ถอดรองเท้ากันนะฮะ อันนี้เทพเจ้าหมดเลยใช่ไหมครับ ที่ที่นั่งเรียงกันอยู่
ใช่ครับ
อ๋อ ทำไมเยอะมากเลยครับ
ก็
แต่ละองค์นี้
แต่แต่ละกรรมการมาถึงก็เชิญมาเชิญมากลายเป็นเยอะแยะ
อ๋อ เหรอครับ มีทั้งหมดกี่องค์ครับเนี่ย
ตอนใหม่ๆมีแค่สี่องค์
ตอนใหม่ๆมีสี่องค์
อ่าสี่องค์นะเป็นเป็นไม้ไม้จากเมืองจีนนะ
ครับ
จะมีจะมีเอ่อมันเชียงอ่าเชียงเขาจะมาขอเกี่ยวกับไอ้ไอ้ไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรพวกนี้อย่างเงี้ยแล้วองค์นี้ผมเจอก็
ครับ ครับ ขงจื๊อก็เกี่ยวกับการเรียน
อาจจะมาเรียนมาเรียนมาอะไร
ครับ
จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือจะอ่านหนังเรียนหนังสือเขาจะมาขอ
ครับ
แล้วองค์นี้ก็
เทพเจ้ากวนอ
ตัวเจ้าพ่อกวนูอูเจ้าเจ้าเจ้าแห่งความซื่อสัตย์เขาก็จะมา
ครับ
ไหว้กัน
ครับ
อันนี้ก็โหลปันโหลปันก็เกี่ยวกับช่างศิลปะอะไรพวกนี้
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยเขาก็มามาขอกัน
ครับ อ๋อ
องค์นี้ก็จี้กงก็ก็อาจจะ
อ๋อครับ
เจ็บไข้ได้ป่วยมาขอขอนะทำอะไรพวกนี้แล้วองค์นี้ก็องค์นี้ก็ใส่ใส่ซิง
อ๋อครับ ครับ
เจ้าแห่งโชคลาภเนี่ย
อืม
แล้วก็ปางนี้อาจจะหาน้อย
ครับ
นั่งเสืออะไรพวกนี้
อ๋อ เป็นปางนั่งเสือ ครับ
แล้วนี่ก็องค์ไทสวย ไทสวยก็แก้ปีชงอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
แล้วก็นี่ก็เจ้าพ่อเสือเสือเอียอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
อ่านี่ก็วาทอวาทอก็ วาทอก็คือ ยา
อ๋อ เกี่ยวกับสุขภาพ
เจ้าแห่งยาอ่าอ่า
อ๋อ ก็คือรักษาโรคอะไรอย่างงี้เหรอครับอืม
ยาเลย รักษาโรคยามา มาหาแล้วก็รักษาอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ก็
ด้านหน้านี่จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมครับ
เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมก็ ส่วนมากคนก็ศรัทธามาไหว้กันเยอะ
ครับ
ข้างบนก็พระยุไลสามองค์
อ๋อ พระยูไลมีสามองค์เลยเหรอครับ
อ่าสามปางเปรียบเหมือนพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือมีปางสมาธิ
พระจีนอย่างเงี้ย
ประทานพรใช่ไหมครับ
อ่าจะมี
แล้วก็ปาง
จะมีอ่ามีปางปางโอสถอย่างนี้มีปางสมาธิปาง
อ๋อปางโอสถ ครับ
เกี่ยวกับอะไรอะไร
อ๋อสองปางนี้ลักษณะจะคล้ายกันนะครับ
อ่าโชคลาภอะไรพวกนี้อย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ก็เกี่ยวกับยา
ครับ
เหมือนกันว่าทอคล้ายๆกัน
อ๋อ ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการรักษาโรค
ภาพอะไร แล้วก็มีสององค์
ครับ
อานนท์อะไรพวกนี้
อ๋อ พระ
นะ คอยบริวัตร
อ๋อ มีพระเบื้องซ้ายเบื้องขวา <chuckles>
อย่างนี้ก็คือ ก็ สังกัจจาย
ครับ
อืม
พระสังฆ
ของไทย